And being lonely's only fun in a group, but sorta loses its charm when it's true. I meant it when I said I wanna get well, I wanna get well. Life is yours with just a little less time, and we are latitude. We're gonna have a good time, time, time with the Kahuna, Kahuna.
ก็ขอกราบสวัสดีด้วยนะครับพบกับโปเกมอนทีวีเกมเมอร์วันนี้ผมก็จะมาเล่น map แล้วก็มีแขกรับเชิญนะครับ
สวัสดีครับ ผมโอคุมุระทีวีเกมเมอร์ครับ
แล้ว แล้วแบบ แล้วแบบนี้อะไรนะครับ อ่านสิครับ
อะไรอะครับ แป๊บหนึ่งครับ
อันนี้คือกฎนะคะฝั่งนี้คือ กฎ
Play on peaceful Welcome to
อันนี้คือ game mode game mode ก็คือ
Don't cheat คืออะไรวะ
ก็คือผจญภัยนะครับ คือ
Game mode Survival
Survival นะครับ อันนี้ก็ผู้สร้างนะครับ อันนี้ก็มีหนังผีนะครับ
Ultimate
มีเอฟเฟกต์
<laughs>
อันนี้ก็คือผู้สร้าง ครับ
Have fun นะสนุกครับเขาบอกเขาสนุก
ป่ะ มีกล้องด้วยนะครับ
เป็นกล้องถ่ายทำรายการ
อะไรครับ
คุณแอปครับ ไม่รอผม วาย แอปกระโดดยังไงอ่ะ มันมันถึงจะตรง
เฮ้ย ผมคง
นั่นมันกระโดดไม่ได้อ่ะ
ผมคง
ตี ตีไม่ได้ด้วยนะครับ อือหือ ของเขาจริง
โอเค อุ๊ย ตก
แต่ว่าแตก
อยากรู้ว่าจะ ถึงไหนครับ ผมเลยวางกล้องไว้ แต่กล้องไม่มีวันหมดนะ
เนี่ย คุณถ่ายยังเนี่ย ถ่ายแล้วเหรอ
ถ่ายแล้วครับ
ดีจ้า แบะ ขึ้นไม่ได้เลย เปิดหนังผีดูดีกว่า
เฮ้ย ไม่เอา ไม่เอา
อ่า คุณแอปก็เป็นพวกกลัวผีนะ
รอก่อนครับ ถ้าสมมติถ้าติดซับนะครับ ผม ผมจะเล่นเกมผีนะครับ บอกไว้ก่อนครับ
เดี๋ยวผมจะ มีตังค์เมื่อไหร่ผมจะซื้อเกมวิกมาเล่นเลยครับ
เดี๋ยวหา เดี๋ยว เดี๋ยวช่วงนี้ผมก็จะ กากหน่อย
หาตังค์เหรอ
เปล่า กากตอนช่วงเนี้ย ช่วงนี้เล่นกาก
น้องนนท์เขาไม่มาน้องนนท์ไม่มา
ไม่ได้เล่นนาน มันมี มันมีเพื่อนยังไม่มาอีกคนหนึ่งครับ ไม่รู้ ผมก็ไม่รู้
คุณแอป
มันไปตายที่ไหน
คุณแอปคุณขึ้นไปยังไงอ่ะ อุ้ย เฮ้ยเฮ้ยตายปะเนี่ย
อะไร
เราจะตายปะ
ไม่ตาย ชีส ชีส
แหวะ
ชีส
อ่าคุณอยากกินชีส ชีสบอลเหรอครับ
ชีส ไม่ใช่ครับ เลิกครับ
ชีสบอลอร่อยมากเลยครับ เป็นสิ่งที่คนอย่างผมต้องการมากที่สุด มั้งนะ
ทำไมทอฟฟี่แสบตา
เฮ้ยอย่าพูดชื่อเราดิ คุณแอปครับ
พูดไปดิ
<laughs> คุณแอปคุณแอป
โอ้ยแสบตา
แอปไม่รอเราเลย
ครับคุณท็อปครับ
คุณโปเกมอน
ผมลืมชื่อคุณนะครับ channel คุณ
<laughs> ไอ้เพื่อนเลว
เฮ้ยทำไมมันมันรู้สึกแย่ๆต้องกินอาหารเติมพลังสุดยอดพลัง
มึง
อืมรสชาติจะได้อร่อยแล้วจะได้มีเอฟเฟกต์อะไรวะ
แหว
โอ้ แหลกเลย
เฮ้ยคุณมีหัวใจด้วยเหรอครับไม่ใช่
แหลกเลย แหลกเลย
ขอแสดงความยินดีกับคุณด้วยนะฮะ
กินแอปเปิ้ลเละเลงแม่งเลย
อะไรนะเป็นเป็นสโนไวท์อ่ะกินแอปเปิลอ่ะไม่ใช่ละอันนั้นไม่ใช่สโนไวท์ดิเอ้ยหรือสโนไวท์วะเออ
แอปเปิ้ลทอง สโนไวท์
ดอกทอง
อะไรเนี่ย
ตอแหลม
โอเค ซ้ำซ้ำซ้ำ
พวกเราเป็นเด็กครับ
ขอรู้อยู่แล้วเสียง
เป็นเด็กที่กำลังเติบโตซึ่งมีฮอร์โมนเยอะมาก
ทุย
ซึ่งต้องการฮอร์โมนจะพุ่งพล่านนะครับ
ทุย
เมื่อคืนผมฝันเปียกครับว่าไม่ใช่แหละ
อ่า
อาจจะเป็นเรื่องจริงนะ
ไม่จริง
ไป
อ่ะครับตอนนี้ครับผมก็ต้องได้มาถึงจุดที่คนกากๆมาไม่ถึงนะครับ
ไหนวะ อืมมันด่าเราหรือเปล่าวะ
ต้องหัดชื่อนะครับ
ฮัทเจ้า
โอ้ยคน
ทำไมผมว่าวายวายวายคนกากมาไม่ถึง มันก็ไม่ถึงเหมือนกันแหละวะตรงนั้นน่ะเอา
<laughs> โดดผิด เดี๋ยวโชว์โดดใหม่มา มันมือลื่น เป็นไง
เป็นไงไม่เห็นวะโทษที
อุ้ย
<laughs> ไม่เห็น
ปึ๊บ
เรากำลังตั้งหน้าตั้งตากระโดดของเราอยู่แอป
ฮึบ
น้องแอปผมมีอะไรจะให้ดู
โอเคนะครับ
<laughs> เป็นโหมดเกียนเกียนเอาฮะ
เฮ้ยอย่าเกียนครับอย่าเกียน
เกียน
ขึ้นมันขึ้นไม่ได้ครับ
ไม่เป็นไร
ผมเหมือนกันแหละถ้าตกไปจบเลย
อืม
นั่นไงเกือบตก ฮึบโอ้โหผมผ่านอีกรอบกลางคืนมึงกลางคืนสักทีเออไม่
อุ้ย ช่วยหน่อยเฮ้ย
เออเด้าจากไหนก็บอกรู้เดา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 
เดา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  เดาเดาเดา
มาเต้นสายย่อรอเพื่อนผมครับ
อือหือมันย่อมันมันย่อหรือมันรอวะ
เงียบ เอาสายย่อเลยครับโอเค
เอาว่าไงสายย่อสายย่อสายย่อย่อเปล่า ย่อเปล่า ย่อเปล่า ย่อเปล่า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 ย่อ เอาว่าไงสายย่อ
พอแล้วมั้งสายย่อ
ยังครับยังกำลัง
เฮ้ยไหว
ต่อเลย
มาเต้นไหมเพื่อน
ไม่เอาพวกเรายังขึ้นไม่ได้ ย่อ
เอาว่าไงสายย่อ
ย่อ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 ย่
เฮ้ยไหวเปล่า
อุ้ยตีเหรอ
อะไรยังไม่ได้ตีอะไรเลย
อร่อยจุงแอปเปิ้ล
เอาว่าไงสายย่อ
ใส่ย่อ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  คนไทยผมย่อหรือเปล่า
อ้าวว่าไงสายโย
สายย่อ
ย่อไม่ย่อย่อไม่ย่อ
ได้นะครับ
กระโดดกลับหลังให้ดูครับ
ไม่จำเป็นไม่อยาก
ได้
ย่อไม่ย่อย่
ย่อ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 ย่
เนี่ยการกระโดดแบบสามมิติ
การกระโดดแบบสายย่อ
ย่
ย่อดี
เอาว่าไงสายย่อ
ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe กันด้วย ครับ คุณนะฝากช่องด้วยครับ
อ่ะแล้วก็กดฝากกดไลค์เพจเอ่อช่องผมด้วยนะครับโอคุมุระทีวีเกมเมอร์ด้วยนะครับ
ครับ
สำหรับ part นี้ขอบคุณครับ
อย่าลืม
ติดตาม part ต่อไป
ครับ ไปแล้ว บ๊ายบาย บ๊ายบายสิ
บ๊ายบายบ๊ายบาย
เจอกันคลิปหน้าครับ
คลิปหน้าเราจะผ่านให้ดูครับ
ทุย ผมผ่านนานแล้วแต่ save ไม่ได้ ไปปรับมืดแป๊บ บาย
บาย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 
นี่มันตอนมืดแล้วนี่หว่า What the